เตรียมเปิดตัว realme 14 Pro Series วันที่ 16 มกราคมนี้ พร้อมอวดโฉมแบบครบทุกสี สมาร์ทโฟน realme 14 Pro Series ได้ส่งทีเซอร์มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับ ว่าจะเปิดตัวในเดือนมกราคมนี้ ล่าสุดทาง realme ก็ได้ยืนยันวันเปิดตัวออกมาแล้วครับว่าจะจัดขึ้นในวันที่ 16 มกราคมนี้ที่ประเทศอินเดียครับ นอกจากประกาศวันเปิดตัวแล้ว realme อินเดียยังเผยโฉม realme 14 Pro Series อีก 2 สี Exclusive เฉพาะในอินเดีย กับ Jaipur Pink ของ realme 14 Pro และสี Bikaner Purple ของ realme 14 Pro Plus ออกมาอีกด้วยครับสำหรับไฮไลท์เด่นของ realme 14 Pro Series ในรอบนี้คือเทคโนโลยีฝาหลังเปลี่ยนสีได้ เมื่ออุณหภูมิลดลงเหลือ 16 องศาเซลเซียส หรือต่ำกว่านั้นเป็นจุดขายที่น่าสนใจมาก ๆ แน่นอนครับ ส่วนสเปคตามข่าวลือที่เผยออกมาก่อนหน้านี้ระบุว่า realme 14 Pro Plus จะมีหน้าจอ 1.5K ขอบจอบางเพียง 1.6 มิลลิเมตรใช้ชิป Snapdragon 7s Gen 3 ให้กล้องหลัง 3 ตัวที่มีความละเอียด 50 ล้านพิกเซล 8 ล้านพิกเซล และ 50 ล้านพิกเซล และมีกล้อง periscope 3 เท่าด้วย เซ็นเซอร์ IMX 882 รองรับการชาร์จไว 80 วัตต์ มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP68/69